สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รัก เดือนกันยายนก็เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เดือนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเตือนให้เราเหล่าพุทธบริษัท ได้รำลึกถึงพระคุณของพระครูบาอาจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยความกรุณายิ่งรูปหนึ่ง นั่นคือหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ท่านได้ถือกำเนิดในวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2454 ณ บ้านบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย และท่านได้ละสังขารในวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2531 ณ ศาลามุงแฝกของเกาะพุทธธรรม ทับมิ่งขวัญ จังหวัดเลย เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงหลวงพ่อเทียน ดิฉันจึงขอเชิญชวนท่านผู้ฟัง มาทำความรู้จักกับคำสอนของท่าน ผ่านคำบอกเล่าของอาจารย์โกวิท อเนกชัย หรือที่รู้จักกันในนามของท่านเขมานันทะ ผู้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเผยแพร่หลักคำสอน ตลอดจนแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียน ผู้เป็นครูของท่าน ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ด้วยถ้อยคำภาษาที่มีความลุ่มลึก เรียบง่าย งดงาม และสมบูรณ์ด้วยสารัตถธรรม ในคำสอนของหลวงพ่อ โดยไม่ขาด ไม่น้อย ไม่มาก ตามที่หลวงพ่อได้ปรารภไว้ สำหรับเนื้อหาสาระดังกล่าว ที่ดิฉันจะนำมาเสนอในวันนี้ นำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า ปรีชาญาณของผู้ไม่รู้หนังสือ หลวงพ่อเทียนที่ข้าพเจ้ารู้จัก ซึ่งอาจารย์โกวิทได้บรรยายไว้ในวาระครบรอบปีแห่งการจากไปของหลวงพ่อเทียน เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2532 ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันเลยนะคะ ผมต้องใช้เวลาเพื่อทบทวนเรื่องราวเมื่อ 18 ปีที่แล้วมา เป็นการยากมากที่จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างดีที่สุด ทั้งนี้เพราะความเข้าใจของผมเองพลิกไปพลิกมาตลอดตั้งแต่ต้น คล้ายกับว่าตนเองยืนอยู่ริมทะเล และพยายามเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ครั้นเลื่อนไปอีกมุมหนึ่ง ก็กลับเห็นภาพที่เปลี่ยนไป ทัศนียภาพนั้นเปลี่ยนไปเป็นอื่น หลายครั้งที่ผมไม่รู้จักหลวงพ่อเลย แต่หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนกับว่าท่านเข้ามานั่งแทรกอยู่ในหัวใจผม ครั้นมานั่งระลึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่ผมยังดิ้นรน แสวงหาและถูกบุคคลซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ทั้งเยาะเย้ยและชมเชยอยู่ในสายตา จนกระทั่งบัดนี้บุคคลนั้นได้จากพวกเราไป ผมก็นึกถึงคืนหนึ่ง ที่ท่านพูดกับผมว่า เมื่อหลวงพ่อตายแล้ว พูดถึงหลวงพ่อให้ดีๆนะ หมายถึงให้ระมัดระวังสังวร ไม่ให้น้อย ไม่ให้มากเกิน ที่จริงวันนี้ผมป่วย แต่เมื่อนึกถึงคำพูดของท่าน จึงได้มา โดยทั่วไปเรารู้จักหลวงพ่อ ภายใต้สมัญญาว่า ปรมาจารย์แห่งการเจริญสติ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนต้นคิด แต่ก็มีเหตุผลที่น่าสนใจ พร้อมกันนั้น ผมยังรู้สึกลังเลที่จะยอมรับว่า หลวงพ่อเป็นผู้ที่สอนในเรื่องของสติ และการยกมือ ตามที่ผมได้ใกล้ชิดท่าน หลายครั้งที่ท่านบอกว่า พวกนั้นไปยกมือทำไม เจริญสติทำไม นั่นอาจเป็นเพียงรหัส ที่จะให้ผมรู้สึกอะไรบางอย่างก็เป็นได้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องฟังเล่นเท่านั้น มีอยู่วันหนึ่ง ผมได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อให้อบรมบุคคลกลุ่มหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสนามใน ตอนนั้นผมยังเป็นนักบวชอยู่ ผมก็เริ่มอธิบายเรื่องสติ การรู้สึกตัว แล้วก็ชี้แนะว่า สตินั้นเป็นปัจจุบันขณะ ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ความทุกข์ก็จะจบสิ้นลง ผมเหลือบตาไปดูที่ชั้นบนของกุฏิที่หลวงพ่ออาศัยอยู่ เห็นท่านนั่งฟัง เมื่อจบการแสดงธรรมกถานั้นแล้ว ท่านลงมาพูดกับผมเบาๆว่า มันไม่ใช่เรื่องปัจจุบัน ถ้ากำหนดจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ก็ติดอยู่เท่านั้นเอง ต้องไปให้พ้นจากปัจจุบัน นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกต่อหลวงพ่อในลักษณะใหม่ คือลักษณะที่ว่า ในรูปร่างหน้าตาเฉยๆ ซื่อๆ ของท่านนั้น มีความกระฉับกระเฉง ฉับพลันทางปัญญา ซ่อนแฝงอยู่ ท่านฟังทุกถ้อยคำที่เราพูด แต่ก็ทำเหมือนไม่ฟัง ไม่รู้ไม่เห็น และเข้ามาถูกจังหวะจะโคนเสมอ ผมขอทบทวนพุทธภาษิตบทหนึ่งในเรื่องสติ หมายถึงสติปัฏฐานสี่ ว่าเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้สิ้นทุกข์ และในบางที่บางแห่งหรือหลายแห่งนั้น ผมพูดรวบรัดว่า สติเป็นสิ่งที่ดี โปรดพิจารณาพุทธภาษิตที่ว่า ความดีย่อมมีแด่ผู้มีสติเป็นนิจ แต่ไม่อาจหลุดพ้นจากเวรไปได้ ก่อนที่ผมจะหันมาศึกษาพุทธศาสนา ผมเคยฟังอาจารย์หลายท่าน บรรยายธรรมะ เน้นหนักเรื่องสติ ท่านหนึ่งอธิบายว่า เมื่อราคะเกิดขึ้น ให้มีสติ พิจารณาว่า ราคะนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ผมก็เชื่อฟัง แต่หลายเดือนที่ผมเพียรตั้งสติ กำหนดรู้เช่นนั้น ผมรู้ว่ามันหนักมาก เพราะเมื่อเราไปรู้อะไร ก็จะติดอันนั้น จะจำฝังใจอันนั้น หลายปีล่วงไป ผมไปมาหาสู่กับหลวงพ่อ ไม่ใช่คำสอนของหลวงพ่อที่เป็นคำอธิบาย แต่เป็นกลวิธีหรือความกระฉับกระเฉงของหลวงพ่อเอง ผมค่อยๆเรียนรู้ว่า การกำหนดสติเช่นนั้นใช้ไม่ได้ สติไม่อาจนำเราออกจากทุกข์ได้ ปัจจุบันนั่นเองเป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์เพราะติดอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง ยิ่งการกำหนดรู้ด้วยแล้ว เราไปรู้อะไรเข้าก็จะติดยึดอันนั้น ถ้ารู้ความสงบ ก็ติดสงบ เพราะยางเหนียวของตัณหายังไม่แห้ง รู้ราคะ ก็ติดราคะ คำพูดที่ว่ากำหนดรู้นั้นถูก แต่กำหนดรู้อะไรและอย่างไรล่ะ ผมไปมาหาสู่ท่าน ประมาณ 18 หรือ 15 ปีเป็นอย่างน้อย แต่ 6 ปีแรกนั้น ผมเองไม่สามารถปลงใจเชื่อวิธีการของท่านได้ บางวันท่านบอกผมให้เดินดูใจ ผมก็เดินทั้งวันดูใจ พอรุ่งเช้าท่านมาบอกว่าใจไม่มี ก็เลยสับสน ไม่รู้ท่านจะเอาอย่างไรกันแน่ ผมจึงไปบอกท่านว่า หลวงพ่อครับ ผมฟุ้งซ่านมาก ผมเป็นคนติดคิด หลวงพ่อบอก ดี ให้มันฟุ้งอย่างนี้ และบอกผมว่าอย่าไปนั่งสงบเข้า เพราะเรียนมาในทางสงบ เจริญสมถะ คือการข่มนิวรณ์5ได้แล้ว ก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา นี่คือหลักที่เรียกว่า กรรมฐาน หลักเดิมที่เราเรียนกันมา พอผมนั่งนิ่งสงบ หลวงพ่อก็แอบมาข้างหลัง เอานิ้วจี้แขนผม แล้วถามว่านั่งทำไม ผมไม่เข้าใจท่านเลยว่าทำไมต้องมารบกวนเวลาของผมด้วย ผมเชื่อว่าเมื่อจิตใจสงบมากๆแล้ว ก็จะไปถึงที่สุดของความสงบ แต่เรื่องของเรื่องกลับกลายเป็นติดในสิ่งที่รู้ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ผมถือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญยิ่งที่ออกมาจากปากของหลวงพ่อสู่ใจผมก็คือ รู้แต่อย่าให้มันรู้อะไรเข้า ถ้ารู้อะไร เช่นความสงบ ปิติ ก็จะติดอันนั้นทันที แล้วมันจะหมุนกลับ คำพูดของหลวงพ่อนี้ก้องในใจผมตลอดเวลาที่ไปมาหาสู่ท่าน จนกระทั่งหลวงพ่อเอง กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรู้ที่ไม่ต้องรู้อะไร เพราะรู้อะไรนี่ก็เป็นทุกข์ นอกจากรู้แล้วผ่านเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลวงพ่อย้ำบ่อย เราลองมาฟังเกร็ดชีวิตของหลวงพ่อเองบ้าง ท่านเล่าว่า เมื่อบวชใหม่ๆนั้น ท่านได้ขอจำพรรษาที่โบสถ์คริสเตียนแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสาน ท่านถามบาทหลวงที่นั่นว่า สอนอะไรกัน บาทหลวงบอกว่า สอนความจริงสูงสุด หลวงพ่อจึงว่า หลวงพ่อก็สอนความจริงสูงสุด ดังนั้นขอจำพรรษาที่นั่นจะได้ไหม บาทหลวงก็ไม่ยอม เขาคิดว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะ นี่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เป็นคำบอกเล่าที่ท่านเล่าให้ผมฟัง สำหรับผมเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ เป็นความทรงจำที่ดี และชวนระลึกถึงบ่อยมาก ผมเจอหลวงพ่อที่นั่นโดยบังเอิญ และในกลางพรรษานั้นก็มีการจัดรายการอภิปรายระหว่างศาสนาต่างๆ ประกอบไปด้วย คริสต์ พุทธ และมุสลิม ผมเองเป็นตัวแทนฝ่ายพุทธ สมัยนั้นผมยังเป็นนักบวช ส่วนหลวงพ่อเป็นผู้ฟัง หลวงพ่อยังไม่มีชื่อเสียง นอกจากเป็นครูกรรมฐานที่ถูกจัดขึ้นมาให้ทำหน้าที่ครบเครื่องเท่านั้น โดยไม่ได้มีบทบาทอะไรมาก แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ท่านถูกสันติบาลห้าม ไม่ให้พูดเรื่องที่ตนเองรู้ เขาหาว่าท่านเป็นพระคอมมิวนิสต์ เขาจะจับท่านสึก ในการอภิปรายครั้งนั้น มีฮัจยีประยูร วัฒานยกุล เป็นตัวแทนฝ่ายมุสลิม ผมจำได้ดีว่า เมื่อถึงตอนหนึ่ง ฮัจยีผู้คงแก่เรียนท่านนั้น ได้พูดว่า เมื่อใดที่อัลเลาะห์อยู่ ประยูรไม่อยู่ เมื่อใดที่ประยูรอยู่ อัลเลาะห์ไม่อยู่ ซึ่งเป็นคำพูดที่คมคาย ชวนฟัง ชวนคิด พอเสร็จการอภิปราย ผมเห็นหลวงพ่อเดินรี่เข้ามาที่ฮัจยีผู้นั้น บีบมือเขาแล้วก็ชมว่า ที่พูดนั้นถูกต้องดีแล้ว ซึ่งทำความแปลกใจให้ผมมาก เพราะหลวงพ่อมีหน้าที่เล็กๆในวัดนั้น แต่ทำไมจึงกล้าไปรับรองคำพูดของพวกเขา ผมขอข้ามเรื่องปลีกย่อยที่หลวงพ่อแนะนำตัวท่านเองให้ผมรู้จัก เพราะไม่เช่นนั้น เรื่องจะยาวเกินไป ผมขอเล่าย่อๆให้ฟังว่า สมัยนั้น ผมเข้าใจตนเองว่ารู้ธรรมะบ้างแล้ว แม้ไม่ถึงที่สุด ผมบวชได้ประมาณ 7-8 พรรษา จากความรู้ในพระไตรปิฎก จากความจำและการโยงข้อรู้ต่างๆเข้าหากัน ผมสามารถพลิกแพลงตอบคำถามทุกคำถามได้ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ พ้นปัญหาแล้ว ประกอบกับความศรัทธาเป็นเบื้องต้นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เครื่องแบบ และสภาวะแวดล้อมภายใต้บรรยากาศของศาสนา ทำให้ผมรู้สึกเป็นสุข พอใจตนเองอยู่มาก วันหนึ่งผมเทศนาอยู่ แล้วพวกพระนวกะซึ่งเป็นพระนักศึกษา ได้แสดงความชื่นชมต่อสิ่งที่ผมอธิบายให้เขาเข้าใจเพิ่มขึ้น ช่วงนั้นสังคมไทยกำลังหันเหทิศทาง และนักศึกษาต้องการคำตอบจากพระสงฆ์และพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่อเทศนาจบ ผมก็เดินลงบันไดจะกลับกุฏิ หลวงพ่อยืนดักทางอยู่ แล้วถามผมว่า อาจารย์พูดดีมาก แต่หลวงพ่อสงสัยว่าความรู้เหล่านี้ได้มาจากไหน ท่านถามจังๆว่าความรู้เหล่านี้มาจากไหนกันแน่ ผมเชื่อว่าท่านสังเกตเห็นความลังเลของผม คืนวันนั้นประมาณ4 ทุ่ม ท่านก็ไปหา เคาะประตู ผมกำลังจะเข้านอน ท่านถามหาเส้นด้าย ผมเข้าใจว่าท่านจะเอาไปชุนจีวร ตามธรรมดาพระจะพกด้ายและเข็มตามประสาพระ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งในบรรดาอัฐบริขาร ผมก็ไปคลี่ด้ายมา แล้วถามหลวงพ่อว่าจะเอาสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าท่านจะเอาไปเย็บจีวร หลวงพ่อถามหามีด ผมก็หาให้ คลี่ด้ายให้ คิดว่าท่านจะตัดตามใจชอบ แล้วท่านก็ตัดจริงๆ พอตัดเสร็จ ท่านมองหน้าผมแล้วบอกว่า ถ้าอาจารย์ไม่มาถึงจุดนี้ ก็จะยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ซึ่งผมงงมาก ตามธรรมดานั้น พระสงฆ์มีจรรยาอยู่ข้อหนึ่ง คือไม่ถามกันซึ่งซึ่งหน้าถึงเรื่องมรรคผล แต่ผมก็ไม่โกรธอะไร ดังนั้นบางสิ่งเช่น ความซื่อ แววตา น้ำเสียง ความเอื้ออาทร จึงไม่ปลุกโทสะของเราเลย แม้ดูเสมือนถูกท้าทาย ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนเวลา4 ทุ่ม สิ่งของในย่ามถูกนำมาวางเรียงราย เพื่ออธิบายอะไรของท่านก็ไม่รู้ ซึ่งผมไม่เข้าใจ อีกทั้งท่านพูดภาษากลางไม่ได้ แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ที่ผมจำได้ไม่มีวันลืม จำแววตาอันเต็มเปี่ยมด้วยความจริงใจของหลวงพ่อ ท่านบอกผมว่า ท่านถึงที่สุดทุกข์แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาไม่พูดกันทั้งพระทั้งโยม เพราะถ้าไม่จริงก็เป็นเรื่องร้ายแรง เมื่อท่านพูดจบ ผมเห็นแววตาท่านสุกสว่าง ท่านบอกว่า เป็นเวลา15 ปีแล้ว ที่หลวงพ่อไม่ได้คุยให้ใครฟังในจุดนี้ เจ้าหน้าที่เขาห้าม ผมนั้นไม่อยู่ในฐานะที่จะรับหรือปฏิเสธ ผมไม่รู้อะไรในสิ่งที่หลวงพ่อพูด เพราะไม่มีในตำรา ผมเองติดตำราอยู่มาก ช่วงนั้นจึงคิดในใจว่าจะต้องพิสูจน์ทดสอบหลวงพ่อ ผมก็ไล่เลียงเอาโพชฌงค์7มาซักไซ้ ผมเข้าใจว่าพูดถึงที่สุดทุกข์ต้องเข้าใจโพชฌงค์7นั้น ท่านที่คงแก่เรียนคงนึกออก นับตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์ถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นว่า หลวงพ่ออธิบายด้วยภาษาเมือง ซึ่งผมฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ผมรู้สึกทึ่งมาก ที่สำคัญที่สุดคือ ท่านพูดออกมาตรงๆ ไม่มีการกระอักกระอ่วนลังเล หรืออ้างโน่นอ้างนี่ เหมือนอะไรบางสิ่งออกมาจากคำพูดท่านตรงๆ กระทบผม ผมก็ยังไม่ปลงใจเชื่อ เพราะผมยังติดหลักทฤษฎีมาก และหลังจาก6 ปีที่คลุกคลีกับท่าน แม้ผมเชื่อท่านแล้ว ผมก็ยังไม่เข้าใจท่าน จิตที่ติดยึดในทฤษฎี มันแก้ยากมากอย่างไร ผมได้หลวงพ่อช่วยแก้ไขในเรื่องนั้นๆ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่มี อาจยังมีหลงเหลืออยู่มากก็ได้ โดยวิธีการนี้ ผมเริ่มมองสู่มิติใหม่ ผ่านพระบ้านนอกผู้ไม่รู้หนังสือ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่กระฉับกระเฉง และทันควัน